ผลกระทบนะครับของชาวบ้านโดยเฉพาะผู้ประกอบการบางรายนะครับที่เกาะกูดนะครับปัจจุบันนะครับถูกนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาในช่วงของเทศกาลปีใหม่ยกเลิกนะครับการเดินทางมาท่องเที่ยวกว่าร้อยละห้าสิบครับเนื่องจากมีความกังวลนะครับเรื่องของความปลอดภัยหลังจากเกิดกรณีข้อพิพาทนะครับพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชาครับซึ่งวันนี้นะครับทางด้านของนายอนุทาทางด้านของรัฐบาลนะครับได้มีการลงพื้นที่มานะครับเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับประชาชนและผู้ประกอบการในพื้นที่นะครับว่าที่นี่เกาะกูดเป็นพื้นที่ของประเทศไทยครับ ชาวบ้านนะครับและผู้ประกอบการเกาะกูดจังหวัดตราดนะครับได้รับผลกระทบนะครับโดยที่พักบางแห่งนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่ถูกนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับยกเลิกการเดินทางเข้ามาพักนะครับซึ่งเป็นเสียงสะท้อนนะครับของผู้ประกอบการที่เล่าถึงผลกระทบของชาวเกาะกูดนะครับหลังจากมีการหยิบยกประเด็นร้อนทางการเมืองนะครับข้อพิพาทพื้นที่ทางทะเลนะครับของไทยและกัมพูชามานำเสนอครับ คุณผู้ชมครับทีมข่าวได้มีโอกาสลงพื้นที่นะครับไปพูดคุยกับผู้ประกอบการที่เกาะกูดนะครับผู้ประกอบการเนี่ยบอกนะครับว่าหลังจากที่มีกระแสข่าวเกิดขึ้นนะครับโดยเป็นข่าวที่บิดเบือนและก็ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงมีการนำไปลงในโซเชียลเนี่ยนะครับส่งผลให้นักท่องเที่ยวครับที่มีการจองห้องพักจะเดินทางมาที่เกาะกูดนะครับในช่วงของเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะครับได้มีการติดต่อมาเพื่อที่จะขอยกเลิกการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็ยกเลิกการจองห้องพักเนี่ยนะครับกว่าร้อยละห้าสิบครับแม้ว่าทางรีสอร์ทนะครับจะพยายามอธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่าไม่ได้เป็นเหมือนที่สังคมภายนอกเนี่ยเข้าใจนะครับแต่นักท่องเที่ยวบางส่วนนะครับก็ยังคงยืนยันที่จะยกเลิกที่พักเนื่องจากว่ามีความกังวลครับและอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผู้ประกอบการและก็ประชาชนในพื้นที่เกาะกูดเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่พวกเขาเนี่ยกังวลมากนั่นก็คือเรื่องของคำถามที่นักท่องเที่ยวที่โทรมาสอบถามหรือแม้กระทั่งเดินทางมาพักนะครับมีการสอบถามว่าเกาะกูดนะครับสรุปแล้วเป็นพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าเป็นพื้นที่ของประเทศไทยกันแน่ครับพวกเขาบอกว่าคำถามเหล่านี้นะครับทำร้ายจิตใจคนในชุมชนเป็นอย่างมากเพราะว่าพวกเขานะครับอยู่ที่นี่กันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับและก็มีการยืนยันนะครับว่าที่นี่เกาะกูดเป็นพื้นที่ของประเทศไทยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับ
อันเนี้ยหนูว่ามันก็ก็มีส่วนนะ แต่ทีเนี้ยหนูไม่รู้ว่ามันเป็นเอ่อมันเป็นแบบข่าวจริงหรือข่าวเท็จอะไรพวกเนี้ยค่ะ บางบางทีลูกค้าลูกค้าคนไทยที่เข้ามาพักแล้วนะ ถ้าต่างชาติอ่ะไม่ไม่เท่าไหร่ ถ้าคนไทยเข้ามาพักก็ถามว่าเอ่อเกาะกูดเนี่ยเป็นของเขมรเหรอเงี้ยนะตอนที่ว่าเคยมีข่าวออกใช่ไหมคะบอกไม่ใช่ค่ะ เป็นของเป็นของคนไทยเนี่ยค่ะ เพราะว่าเอ่อเขมรไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ อืมใช่
เรารู้สึกแบบ ไม่โอเคไหมพอเขามาแบบ
ใช่ไม่ไม่โอเค ใช่ไม่โอเค ไม่โอเค ทุกอย่างเวลามีข่าว เป็นน่าจะเป็นข่าวลืออะไรเงี้ยมีข่าวออกมาเงี้ยบางคนไม่ไม่บางคนอย่างคนในเกาะนะบางคนเขาไม่รู้เงี้ยเขาก็ช่วยกันแชร์แชร์ออกไปอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ ไม่ได้ดูก่อน
เช่นเดียวกับนายวัชรพงศ์ประวาสวินนะครับผู้ใหญ่บ้านคลองเจ้าหมู่สองตำบลเกาะกูดครับบอกว่ามีนักท่องเที่ยวโทรมาสอบถามนะครับเพราะกังวลเรื่องของความปลอดภัยบางคนนะครับกลัวถึงขั้นยกเลิกการเดินทางเลยครับซึ่งถือเป็นผลกระทบโดยตรงกับคนในพื้นที่นะครับและถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับถ้ากลุ่มต่างๆนะครับมีการนำเรื่องการเมืองเข้ามาปั่นกระแสทั้งที่ชุมชนและก็ผู้ประกอบการที่เกาะกูดนะครับเพิ่งจะเริ่มฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับ
ว่าทำไมมันมันต้องเอาเกาะกูดไปเกี่ยวโยงอะไรด้วยทั้งที่แบบรุ่นปู่ย่าตายายเนาะมันจบมาตั้งแต่ มันนานแล้วมันจบไปนานแล้วเรื่องเรื่องนี้อืม
ครับ แล้วเรา
คนพื้นที่เขาอยู่เขาไม่ได้ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้เพราะกระแสข่าวนะครับทำให้แบบ
ครับ อืม
ชาวบ้านกลับมาแบบ ตื่นตัวกันนะครับ
อืม
อืม
ตอนนี้ก็คือหมายว่าคนในพื้นที่ก็พอมันมีมีข่าวออกมาคนในพื้นที่ก็มีการตั้งคำถามอีกถูกไหมกังวล
ใช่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 มันก็มีความกังวลกันแต่ว่า เราก็พยายามบอกกับชาวบ้านเนาะว่าเฮ้ยมันไม่เกิดขึ้นหรอกทำอะไรก็นึกถึงคนพื้นที่ก็บ้างเนาะอืมเพราะตอนนี้ผมก็พยายามบอกคนพื้นที่ว่าเสพสื่ออย่างมีสติกัน
ครับ
อืมทำอะไรก็สอบถามกันก่อนคุยกันได้อะไรเงี้ยอืม
อืม ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับได้ลงพื้นที่มาตรวจเยี่ยมหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดเพื่อกำชับนโยบายด้านความมั่นคงและให้กำลังใจกำลังพลครับกองทัพเรือที่ปฏิบัติงานอยู่บริเวณเกาะกูดนะครับโดยมีพลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์เสนาธิการทหารเรือผู้แทนผู้บัญชาการทหารเรือให้การต้อนรับครับภารกิจการลงพื้นที่วันนี้นะครับของนายภูมิธรรมนอกจากจะตรวจเยี่ยมการทำงานของหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดแล้วนะครับยังเป็นการยืนยันครับว่าเกาะกูดเป็นของประเทศไทยและเกาะกูดนะครับเป็นเขตอธิปไตยของไทยเพื่อให้ประชาชนเกิดความสบายใจจากการเข้าใจคลาดเคลื่อนก่อนหน้าครับ
แล้วจริงๆเกาะกูดเป็นของไทยมานานแล้ว ตั้งแต่สนธิสัญญาฝรั่งเศสกับประเทศไทยกับประเทศสยามนะครับ ได้ยืนยันชัดเจนว่าตรงนี้เป็นของเรา แต่อาจจะมีความเข้าใจผิดของคนในกรุงเทพหรือในบางส่วนของประเทศ ที่รู้สึกว่าอาจจะมีปัญหากับ MOU 44 ที่จะลากเส้นมาแล้วก็มีแนวเกาะกูดอยู่ในนั้นด้วย อันนั้นมันเป็นการใช้ประกาศอ้างหลายทวีปนะครับ ที่จะ ขยายอาณาเขตของตัวเองออกไป ซึ่งเขาได้ทำเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า แต่เราปี สองพันห้าร้อยสิบหก เราก็ได้ขยับเส้นของเราไปเหมือนกัน เพราะนั้นมันยังมีเส้นทับซ้อนซึ่งต้องเจรจากัน
ทางนี้นะครับกองทัพเรือได้มีการจัดกำลังนะครับดูแลอธิปไตยของชาติทางทะเลด้านตะวันออกนะครับโดยเฉพาะพื้นที่เกาะกูดมาตั้งแต่อดีตนะครับและเมื่อไทยประกาศไหล่ทวีปเมื่อปี สองพั ห้าร้อยสิบหก กองทัพเรือก็ได้ดูแลมาอย่างต่อเนื่องและยังไม่ปรากฏปัญหาในพื้นที่ส่งผลให้ประชาชนนะครับดำรงชีวิตและประกอบอาชีพได้อย่างปกติสุขครับสำหรับหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดนะครับเป็นหน่วยเฉพาะกิจของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งนะครับมีภารกิจป้องกันการคุกคามทางทะเลและทางอากาศคุ้มครองเรือประมงไทยครับและก็รวมไปถึงสนับสนุนการปฏิบัติการของเรือและกำลังทางบกด้วยครับคุณผู้ชมครับสำหรับเกาะกูดนะครับปกติช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนนะครับเพิ่งจะเริ่มเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวนะครับและก็จะสร้างรายได้นะครับให้กับประชาชนเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้กับเกาะกูดที่จังหวัดตราดได้อย่างคึกคักนะครับในช่วงนี้โดยทุกปีครับเกาะกูดจะมีนักท่องเที่ยวนะครับเฉลี่ยปีละประมาณ สามแสน คนสร้างรายได้นะครับปีละ หนึ่งพัน ล้านบาทและช่วงไฮซีซั่นแบบนี้นะครับจะมีนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งนะครับที่จะมีการเดินทางมาจองที่พักล่วงหน้าเพื่อที่จะเข้ามาท่องเที่ยวนะครับทั้งในช่วงของไฮซีซั่นและก็ช่วงของเทศกาลปีใหม่ด้วยครับคุณผู้ชมครับสำหรับทีมข่าวเราเนี่ยลงพื้นที่มาที่เกาะกูดนะครับมีการพูดคุยกับชาวบ้านผู้ประกอบการนะครับเราจะเห็นได้ว่าที่นี่นะครับไม่ได้มีความน่าเป็นห่วงหรือความน่ากังวลอย่างที่สังคมเนี่ยเข้าใจกันนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูด้านหลังของผมนี่นะครับนี่ครับเราจะเห็นว่าทะเลที่เกาะกูดที่ผมยืนอยู่ตรงจุดนี้เนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวนะครับในช่วงของไฮซีซั่นมากๆเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าประชาชนคนไหนที่อยากจะเดินทางมาท่องเที่ยวนะครับเกาะกูดนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวมากครับ